ありがとう ฮัลโหล เอาเปลี่ยนภาษากันไม่ทันเลยนะครับ นินจาน้อยนะฮะ เป็นไง สมชื่อนินจาน้อยนะครับ ดูจากคลิปนะฮะ แหมฝีเท้านี่ไม่ใช่เล่นนะฮะ ทั้งรวดเร็วและว่องไวดุจกับเป็นนินจาน้อยนั่นเองนะฮะ ต้องบอกว่ากลับจากญี่ปุ่นมาได้แป๊บเดียวนะครับ ไม่ทันได้หายอกหายใจนะฮะ ก็จะทำการ move ต่อนะฮะ ไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จะอ่านว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ไม่ใช่เนาะแอดกิฟเนาะ
พี่ฤทธิ์ไปไหน พี่ฤทธิ์ไปไหน
อ่า จุ๊บเหม่งก็มานะฮะ พี่ฤทธิ์เขาจะไปแจกความสดใสที่อเมริกาอีกแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าเป็น American Dream นั่นเองนะฮะ
ก็กำลังจะมีโคเชล่าแล้วที่สาวๆบินไปซ้อมกันแวบหนึ่งนั่นแหละ
อันนี้คล้ายๆกับโคอาล่าหรือเปล่าฮะ
แฮ่
แฮ่เขาไม่แก้มุกให้ทุกคน ก็ต้องบอกว่านี่แหละครับผมใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วกับเทศกาลโคเชล่านะฮะ ที่พวกเราตั้งตาตั้งใจตั้งอกตั้งมั่น ตั้งสมาธิตั้งเอาไว้แม่นๆเลยนะฮะ เพื่อที่จะรอรับชมเต้าลิสนะฮะ ไปแจกความสดใสในส่วนของซิงเกิล Money นั่นเองนะฮะ เอ๊ะทำไมสำเนียงแอด
เหมือนอีสานเหมือนหน้าห้านนะเราอะ
ไม่ ไม่ใช่อเมริกาเหรอ
หน้าห้านอะมันนี่ไอ้เคยมีเวอร์ชันอีสานนี่ที่เราทำไว้อะ
ทำไมฮะ เรา เราเราจะลืมตัวตนกันไม่ได้นะฮะ
ทุกคนอยากฟังมันนี่เวอร์ชันอีสานไหมแอปเปิลเขามีทำไว้ถ้าจะให้เขาปล่อยก็เรียกร้องในคอมเมนต์กันเข้ามา
ไม่ไม่ฮะ ไม่ปล่อยฮะ มันไม่ดีนะฮะ ก็ต้องบอกว่านี่แหละ คือต้องบอกว่าลุค Airport Look เนี่ยมาในลุคสาวแว่นกันอีกแล้ว
เป็นไง
ซึ่งดูเหมือนแบบดู nerd nerd นะฮะ แต่ใครจะรู้ว่านี่คือการพรางตัวของนินจาน้อยนั่นเองนะฮะ
ไม่พังนะ
อาจ อาจจะดู nerd nerd นะฮะ แต่ว่าฝีเท้านี่วิ่งไปไง ทุกคนเคยดูการ์ตูนเรื่องนารูโตะไหมเนี่ยเห็นไหม อีกนิดนึงเนี่ยถ้าเอามือไขว้หลังเนี่ยนารูโตะชัดๆนะฮะ ช็อตที่วิ่งมาเนี่ย แล้วก็มีดึงพิซูใช่ไหมนั่นน่ะ
พาพี่สู่ข้ามถนน
เออ คือพี่ซูเขาก็วิ่งมาแบบพี่ซูอะเนาะ
ก็คือ
<laughs> คือพี่ซูเนี่ยดูออกเลยว่าไม่ไม่มีความเป็นนินจา
วันเนี้ย วันเนี้ยพีคตั้งแต่ที่พีควิ่งตามรถกระเป๋าแล้วหนึ่งดอกแล้ววันนี้พีคอีก
อ่าใช่ใช่โอ้ยในในคลิปรถกระเป๋าบอกเลยว่าแต่ตอนเทโค้งออกมาเนี่ยแอบลุ้นเลยนะฮะ โอ้ขับแรงมาก
สาดโค้ง
โอ้โหขับแรงมากฮะแอบเป็นห่วงน้องเลย ต้องบอกว่าต้องต้องให้ทางค่ายเนี่ย ต้องทำประกันให้กับน้องแล้วนะ
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าน้องมีแต่เห็นว่าตอนที่ขยับรถเนี่ยบีบปี๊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 บด้วย
โอ้ไม่มีใครหลบทันหรอกก็ปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วเขาส่งโค้งทัศาสตร์มาเลยนะฮะ
ส่งเสียงเอง
โอ้โหเร็วมาก
ขอโทษนะคะคนแมลงถ้าใครไม่ไหวก็หลีกค่ะเพราะว่าควีนจะเดิน
นั่นแหละฮะก็ Airport Look แบบนี้นะฮะ ก็แต่งตัวเรียกได้ว่าเหมาะสมกับการไปอเมริกานะฮะ เพราะว่าที่นู่นน่าจะหนาวแน่นอนเนาะก็มากับเสื้อน่าจะเป็น Celine ใช่ไหมแอดกิฟ
ไอ้คำว่าหนาวนี่คือเทียบกับเมืองไทยปะเพราะอันนี้คือกำลังซ้อมตกนรกอยู่นะช่วงเดือนเนี้ย
โอ้โห โอ้โหแอดกิฟไม่ต้องซ้อม
โอ้โหแรงปิดคลิปเลยทุกคนปิดคลิป
อ่ะได้งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนตอนนี้ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
ฮัลโหล goodbye กายโยนาระ
อ่า เออเออ เออโอเคครับโอเคไปแล้วฮะ